ได้เงินสองพันนี้ก็จะให้ไว้ลูกลูกไปเติมอินเทอร์เน็ตให้ลูกเรียน อะไรนะเรียนออนไลน์เออแล้วก็ใช้ส่วนตัว ในบ้านก็คุณแม่ยังไม่มีรายได้อะไรเลย ตอนนี้มันก็เป็นช่วงโควิดนะคะเออขอบคุณรัฐบาลค่ะขอบคุณ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณคณะครูอาจารย์ แล้วก็ท่านผอ แล้วก็พวกคณะรัฐมนตรีทุกท่านรวมถึงนายก ที่กรุณาให้เงินจำนวน สองพัน นี้ เพราะว่า มันมีผลกระทบมากเลยกับโควิด สิบเก้า เนี่ยพวกเราลำบากมากเลยค่ะ ทำอะไรก็ลำบากไปหมด ค้าขายก็ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เงินส่วนนี้ สองพัน บาทผมจะไปใช้จ่ายให้คุ้มค่าที่ดีให้หลานด้วย ทางครอบครัวด้วยให้หลานมาโรงเรียนหรือว่าค่าใช้จ่ายหลานทั้งบ้าน ก็ดีทางรัฐบาลจ่ายมาผมก็ยินดี ที่สุดแล้วครับขอบคุณครับ
รู้สึกขอบคุณรัฐบาลที่มอบเงิน สองพัน ให้ แล้วก็จะนำเงินส่วนนี้ ไปใช้ในการเรียน พวกคอร์สออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไปใช้กับครอบครัวด้วยครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนแล้วก็คณะครูนะคะ ที่ช่วยให้หนูได้รับเงิน สองพัน ในวันนี้ค่ะ ก็เงิน สองพัน ในวันนี้หนูคิดว่าจะเอาไปใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์การเรียนแล้วก็แบ่งเบาภาระของคุณแม่ค่ะ ก็ขอขอบคุณทางรัฐบาล คุณครู แล้วก็ทางโรงเรียน ผอ.ทั้งหลายที่ช่วยให้หนูได้รับเงิน สองพัน นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่ว่าทำหน้าที่จ่ายเงินให้กับผู้ปกครองในวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจแทนผู้ปกครองนะคะสำหรับเงินจำนวนนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลนะคะ ท่านผู้อำนวยการนะคะ คณะครูนะคะที่มีส่วนช่วยเหลือนะคะ ในการดำเนินการในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเงินจำนวนนี้นะคะ สามารถที่จะแบ่งเบาภาระผู้ปกครองและนักเรียนในการนำไปใช้ประโยชน์นะคะในในสถานการณ์ โรคระบาดนะคะ
ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่เห็นผู้ปกครอง มารับเงินเยียวยา สองพัน นี้ด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ถือว่าเป็นการโครงการที่ดีมากของรัฐบาลนะครับที่ช่วยเหลือเยียวยานักเรียนนะครับขอบคุณรัฐบาลและก็ทางโรงเรียนทางผู้อำนวยการด้วยนะครับที่ได้ประสานงานให้การดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ในฐานะครูที่ปรึกษานะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่ ครูที่ปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียนในการที่แจกจ่ายเงิน สองพัน นะคะ รู้สึก ดีใจค่ะที่ผู้ปกครองได้ใช้เงิน นะคะ ได้ใช้ประโยชน์จากเงินจริงๆ ขอบคุณรัฐบาล ขอบคุณสำนักงานเขต ขอบคุณท่านผู้บริหารและคุณครูทุกท่านที่มีส่วนช่วยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โครงการลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองด้วยการเยียวยาเงินจำนวน สองพัน บาท ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านกลางพิทยาคม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครอง จะนำเงิน ส่วนที่ได้รับไปเป็นค่าใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์อย่างแท้จริง ซึ่งจะแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองได้ในส่วนหนึ่ง โรงเรียนบ้านกลางพิทยาคม ขอเป็นตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนทุกคน ขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านผู้บริหารระดับสูง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้เกิดโครงการดีๆในการช่วยลดภาระ ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ขอขอบคุณครับ